ตัดสินใจซ่าเนี่ยมืออื่นนี่มีเจ้าของแล้วดิ
ตัดสินใจวันนี้ได้เทวันนี้เลย
นี่อาชีพกรีดยางครับพี่น้องวันนี้จะซื้อกันสดเลยโอ้โคตรสุดเลย นะอย่าดูถูกอาชีพกันนะทุกอาชีพย่อมมีคนรวยนะอาชีพนั้น นะ แต่อย่างไอ้เสมนี่อาชีพขายเนี่ยไอ้เสมน่าจะเป็นคนจน
รวยยังรวยยัง
จนนะดิ คนอื่นเขาทำอาชีพอะไรก็รวยหมด
อันนี้ลูกค้าเอา4ประตูตัวเตี้ยจะมาเทิร์น4ประตูตัวสูงเทาแลมโบ
โอ้โหสียอดฮิตด้วย ตัว Z ครับตัว Z
เออเป็นตัวแสบเลย
ไปเลยไปเอามาเทิร์นนะไปจ่ายเงินส่วนต่างไปไปเลยไปแล้ว
เบาะหนังด้วย ไอเนี่ยมันเข้าสวนยางไม่ได้มันเตี้ย
เตี้ย
มันเตี้ยมันเข้าสวนยางไม่ได้
ใจไม่ไปไหนนะเมื่อกี้ตีราคารถเสร็จแล้วไม่ยอมกลับ
ไอ้นั่นมันเตี้ยมันเข้าสวนยางไม่ได้ เปิดฝากระโปรงให้พี่นะ ใส่ลูกค้าเปิดฝากระโปรงพร้อมอีก
<laughs>
สุดยอด
ค่าสตาร์ทรถ
โอ้โหเดิม
ยังไงรถเราก็สวยน็อตไม่มีขยับ
ไม่มีขยับหรอกน็อตอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้ไปเลยขับเลย จบรู้เรื่อง
ก็ต้องล่างนะเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปเหยียบตรงคือเก่า
มึงขี้เกียจเนี่ยออกแนวขี้เกียจ
ล้างให้นิดนึงก็ได้
ได้
ล่างนิดนึงเนาะ
ได้เดี๋ยวฉีดให้ทีนึง
มันไม่รู้หรอก
ไม่เท่าไหร่
ปิดต้องปิดประตู
ไม่น่าจะได้กลับแล้วล่ะ น่าจะต้องเสียเงิน บอกตรง
ไม่คือเท่ากัน
ใช่ใช่
เท่ากับของเขา
เพิ่มประมาณแสนหน่อยๆก็ถือว่าโอเคนะเพิ่มอีกแสนหน่อยๆถ้าว่าเทียบกับป้ายแดงก็เพิ่มพอๆกันก็ถือว่าโอเค เพราะว่ามันลดลงมาให้แล้ว
คนรถแล้ว
ไหนไอ้เสียมจะตอบคำถามใหม่มา
มันเป็นรอยขูดเหมือนถูกหนัก
ไหน
ใช่
ไม่บุบนะปกติ
เปิดไฟเปิดไฟ
บุบบุบบุบ เฮ้ยคือ
อ๋อเป็นรอย
สี่ประตูจะไปบรรทุกอย่างเดียว
มันเป็นรอยสีกัน
เดิมเดิมเดิม
รอยขูด
รอยคู
มันต้องดูว่ามันแม็กไลเนอร์มา มันใส่มาแต่แรกนะแม็กไลเนอร์เนี่ย ต้องไปดูที่ไอ้คันที่แม่งใส่แม็กไลเนอร์อะแต่แรกอะแล้วลองดิว่าพอนั้นอะเป็นรอยป่ะอยากรู้เหมือนกัน เพราะมันสีอะ ตีนมันหมด
เอาเปลือกห้อยน้ำบลา
ต้องถามไฟแนนซ์นี่ว่ารถไฟแนนซ์คันไหนว่าใส่แม็กไลเนอร์มาแต่แรกอ่ะขอยกพื้นดูดิเป็นเหมือนกันป่ะ
เหรอ
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยขอบพวกเนี้ยมันก็เป็นรอยเวลามันสีไปสีมาเห็นมั้ยล่ะ
เป็นไม่
เออ
งั้นเวลารางนิดนึงเขาจะเอาไอ้เทปกาวเหรอ
ใช่ แล้วก็จะได้บอกลูกค้าไงว่า มันเป็นเหมือนกัน
ไม่งั้นวัยรุ่นเขาจะไปตัดขอบกระบะเหรอ
แสดงว่าแต่งรถเป็นนะเนี่ย
อ่า <laughs>
ดูถึง เอาถ้าคนเล่นรถจริงๆเขาต้องดูลึก
ดูเลยครับลูกค้าเอาให้พอใจนะเพราะว่าจะเสียเงินทั้งทีต้องเอาที่ถูกใจ โอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจบไม่จบเดี๋ยวรอลุ้นนะครับถ้าจบเดี๋ยวคันนั้นเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับนะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองแวะเข้ามานะครับผมไอเสมกับบิ๊กสแก้วจัดให้ครับยินดีให้บริการสวัสดีครับ